ก็สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่ตั้งตู้เมื่อเดือนสิบเอ็ดปีที่แล้ว ตอนนี้ตู้นี้ก็อายุประมาณหนึ่งปี เศษๆครับผมเดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตเนาะว่ามีอะไรกันบ้าง ที่มีเพิ่มมาใหม่ ก็จะมีตัวนี้เลยปะการังกระดุมไทยนะครับ ตัวนี้อยู่มาตั้งแต่ตู้เปิดแรกๆแล้วก็ แย่ไปพักหนึ่ง ตอนนี้เริ่มมีอาการดีขึ้นแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นจากอาการอะไรเนาะแต่ลองเปลี่ยนเกลือ แก้ช่วยได้ครับ อันนี้ปะการังเห็ด สุขภาพดีอยู่ครับแต่ตัวเล็กลง ปั๊มปิ้งไม่น่ารอด ปั๊มปิ้งไม่น่ารอด ตอนแรกผมซื้อมากอใหญ่เบ้อเริ่มเลย ถ้าท่านใดมีวิธีแนะนำช่วยแก้ไข ก็ลองเสนอมาได้นะครับ ลองคอมเมนต์มา เผื่อจะเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆแล้วก็ให้ผมด้วยพอดีผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันเพิ่งตั้งตู้ ครับผม แล้วก็ตัวนี้ความภาคภูมิใจของตู้ ตอนแรกผมมีอยู่ตัวเดียวเนาะแอนนม เป็นแอนนมอายุประมาณ หนึ่งปี เกือบปี แบ่งมาเป็นสองตัว ตอนแรกมันมีตัวเดียวแล้วก็ตอนนี้มันมีเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ ท่านใดที่เห็นคลิปเรียวผมก็น่าจะ เห็นแล้ว ว่าตอนแรกมันเป็นหนึ่งตัวแล้วก็แบ่งมาเป็นสองตัว ครับผมโดยรวมตู้หนึ่งปี ก็มีประมาณนี้ครับ ยังสวยเหมือนเดิม ถ้าท่านใดที่มีปัญหาปะการังมีปัญหาหรืออะไรอย่างงี้ก็ลองเปลี่ยนน้ำเหมือนผมดูกันก็ได้ครับ เห็นผล ครับผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ